สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำไข่ยัดไส้ค่ะ ค่ะ ก็จะมีไข่ไก่ มีต้นหอมผักชี มีผักสลัด มีมะเขือเทศ หอมใหญ่ เห็ดหอม ข้าวโพดอ่อน ผักสามสี ซีอิ๊วขาว พริกไทย ซอสมะเขือเทศ หมูสับ น้ำเปล่า ซอสหอยนางรม ผงปรุงรส น้ำตาล ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ ส่วนผักนะคะ เราจะใช้แบบนี้นะ หั่นเป็นเต๋าเล็กๆแบบนี้นะคะ มะเขือเทศ หอมใหญ่ เห็ดหอม ข้าวโพด ผักสามสี หั่นเป็นเต๋าเล็กๆแบบนี้ค่ะ ต้นหอมผักชีให้หั่นเป็นท่อนเล็กๆเอาไว้นะคะ เตรียมไว้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะไปเจียวไข่กันค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไข่ลงมาใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ ใส่แค่ทาทาน้ำมัน เอ่อ ทาทากระทะประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเราจะเอาไข่ลงมา วนๆนะคะ ค่ะ พอเข้าทั่วกระทะแล้วนะคะ จากนั้นนำไข่ลงค่ะ ถ้ามีน้ำมันเยอะก็ตักออกค่ะ ค่ะ รอกระทะร้อนค่ะ ค่ะ พอกระทะร้อนแล้วนะคะ จากนั้นให้เรานำไข่ลงเลยค่ะ ให้กิ้งนะคะ ให้กิ้งกระทะค่ะ กิ้งไปรอบๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ พอเขาสุกแล้วเราก็จะวางพักเอาไว้นะคะ ค่ะ ได้วางพักไว้ค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราวางใส่ถ้วยไว้นะคะ ให้วางใส่ถ้วยไว้แบบนี้ค่ะ เราจะนำไส้มาเทใส่นะคะ ค่ะ จากนั้นผัดไส้ค่ะ ใส่น้ำมันหมูค่ะ ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ จากนั้นใส่หมูสับลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ หมูจะได้ไม่เกาะกันเป็นก้อนนะคะ ละลายหมูค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่ เห็ดหอมค่ะ ข้าวโพดค่ะ หอมใหญ่ค่ะ ผักสามสีค่ะ มะเขือเทศยังไม่ใส่นะคะ ใส่ทีหลัง ผัดทุกอย่างให้สุกก่อนค่ะ ค่ะ จากนั้นปรุงเครื่องค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ พริกไทยค่ะ น้ำตาลค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ซอสมะเขือเทศค่ะ ผัดทุกอย่างให้สุกค่ะ ทุกอย่างสุกแล้วใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีค่ะ เหลือไว้โรยหน้าค่ะ เหลือไว้โรยหน้าแค่นี้ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไปเทใส่ไข่ค่ะ ค่ะ จากนั้นตักไส้ใส่ค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราห่อค่ะ ค่ะ จากนั้นให้วางผักกาดหอมลงไปค่ะ วางลงไป แบบนี้ค่ะ วางให้รอบเลยนะ ให้เราวางแบบนี้ จากนั้นให้วางเอาจาน วางแบบนี้ หงายขึ้นค่ะ เอาถ้วยออกค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ ค่ะ จากนั้นให้เรานำมีดมา กรีดให้เป็นดอกไม้นะคะ ค่ะ ก็จะเป็นกลีบดอกไม้แบบนี้ค่ะ ค่ะ ส่วนไส้ที่เหลือก็วางโปะข้างบนค่ะ ค่ะ จากนั้นโรยต้นหอมค่ะ ต้นหอมผักชีนะคะ โรยพริกไทยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ไข่ยัดไส้แล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ